ไฮโซณัยเข้าครัวทำอาหารให้แต้ว ณฐพรทานบอกเลยฝีมือไม่ธรรมดา เรียกว่าคลั่งรักไม่เคยแผ่วเลยจริงๆค่ะสำหรับคู่ของนางเอกสาวแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์กับแฟนหนุ่มไฮโซณัย ประณัย พรประภา ที่นับวันก็มักจะได้เห็นมุมหวานๆของทั้งคู่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และล่าสุดแต้ว ณฐพรก็ได้เผยคลิปผ่านทางอินสตาแกรมในขณะที่ไฮโซณัยเข้าครัวโชว์ฝีมือทำอาหารให้เธอได้ทาน โดยมื้อนี้เป็นสปาเกตตี้และอบคุกกี้ไว้ทานเล่นอีกด้วย งานนี้นอกจากความหวานของทั้งคู่จะทะลักจนเก็บไม่อยู่แล้ว เมื่อได้ดูอาหารแต่ละอย่างที่ไฮโซณัยทำนั้น ต้องบอกเลยค่ะว่าน่าทานสุดๆไปเลย แบบนี้มองเห็นอนาคตพ่อบ้านแสนอบอุ่นเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ